กรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมคะพร้อมด้วยญาติธรรมได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาให้กับวัด 4 แห่ง เพื่อใช้จุดส่องสว่างทำวัดเย็นในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษานี้ค่ะ นายสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน 8 จังหวัดภาคเหนือพร้อมคณะกรรมการและญาติธรรมนำสังฆทานและเทียนพรรษาขนาดใหญ่จำนวน 4 ต้นไปถวายให้กับพระอธิการชาญชัยกันตะวีโร เจ้าอาวาสวัดรองอ้อตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับสวดชยันโตรับศีลรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันเข้าพรรษาค่ะ
จากนั้นครับยังนำเทียนพรรษาไป ถวายพระอธิการนิพนธ์เตชะธัมโมเจ้าอาวาสวัดห้วยบอนหรือวัดใหม่มงคลชัยตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่และวัดพระธาตุดอยจอมแจ้งรวมทั้งวัดพระนอนแม่โป่งในพื้นที่ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและเป็นการสำนึกบ้านเกิด เนื่องในวันเข้าพรรษาทำให้คณะกรรมการและญาติธรรมนะครับได้บุญกันทั่วหน้าและอิ่มอกอิ่มใจในเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ครับ